ฉันเป็นนักเดินทางข้ามเวลาสวมชุดอวกาศเดินทางผ่านห้วงเวลา และจักรวาลต่างๆสำรวจสถานที่ที่เหมาะกับชีวิตของฉันครั้งนี้ข้าพเจ้าเดินทางมายังโลกในจักรวาลอื่น เพื่อศึกษาภูมิปัญญาและรูปแบบความคิดของมนุษย์ ขณะที่ฉันเฝ้าดูสุนัขตัวหนึ่งข้ามแม่น้ำพร้อมกับคาบชิ้นเนื้อไว้ในปากบนทุ่งหญ้าฉันเห็นมันหยุดอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำจ้องไปที่เงาสะท้อนของมันในน้ำเมื่อสุนัขตัดสินใจลงไปในน้ำเพื่อฉกเนื้อชิ้นใหญ่ฉันรู้ว่านี่คือนิทานอีสปะเรื่องหนึ่งความโลภและความโลภของสุนัขทำให้มันสูญเสียชิ้นเนื้อที่มีอยู่เดิมและภาพลวงตาในน้ำทำให้มันสูญเสียเนื้อที่จำเป็นต่อมันอย่างแท้จริง ฉันสังเกตพฤติกรรมของสุนัขอย่างเงียบๆและครุ่นคิดว่ามนุษย์บนโลกมักจะโลภและสูญเสียสิ่งที่พวกเขาควรจะมีหรือไม่ในเวลาเดียวกันฉันเริ่มคิดว่าจะส่งต่อเรื่องราวนี้ไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนดาวเคราะห์ต่างๆเพื่อเตือนพวกเขาไม่ให้ทำผิดพลาดในลักษณะเดียวกันนี้ได้อย่างไร ในเรื่องนี้ฉันได้เรียนรู้อันตรายของความโลภและความโลภและควบคุมอารมณ์และความปรารถนาได้ดีขึ้นในระหว่างการเดินทางตลอดเวลาของฉันในจักรวาลฉันอาจพบกับสิ่งล่อใจและความท้าทายต่างๆและมีเพียงความสงบนิ่งและมีเหตุผลเท่านั้นที่ฉันจะสามารถควบคุมการกระทำและการตัดสินใจของฉันได้ดีขึ้นตลอดจนค้นหาคุณค่าและความหมายที่แท้จริงของการดำรงอยู่ของฉันในจักรวาล ฉันหวังว่าจะสร้างผลกระทบต่อจักรวาลกระจายพลังงานด้านบวกสู่ชีวิตของผู้อาศัยพร้อมสำรวจสถานที่ที่เหมาะกับชีวิตของฉันขอบคุณสำหรับการอ่านฉันคือนักเดินทางข้ามเวลาสวมชุดอวกาศและหวังว่าจะได้พบคุณอีกในเรื่องราวต่อไป